Audio Jungle.
สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันนางสาววีรัตน์ สุมงคล ดิฉันจะมาบอกทุกคนว่าวันนี้จะทำให้ทุกคนสะเทือนใจไม่หยุดเลยค่ะ เพราะเนื่องจากออมมี่กับไอโกะประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้วค่ะ และตอนนี้ยังมีภาพถ่ายติดวิญญาณออมมี่กับไอโกะมาให้ทุกคนได้ดูกัน เราจะไปดูของออมโอ้ของไอโกะก่อนนะ เพราะว่าออมมี่ยังไม่เจอ
อยากหยุดวันเวลาให้ฉันและเธอไม่ต้องเจอกันรำลาอยู่กับฉันได้ไหมเพราะเธอนั้นคือของขวัญจากบนฟ้าฟ้าอ่อนวอนสวง
นี่แหละค่ะ คือภาพถ่ายที่เราจะให้ทุกคนดูนะ นี่คือภาพถ่ายของดวงวิญญาณไอโกะ ซึ่งแต่ละภาพก็จะน่าขนลุกกันหมดเลยนะ นี่คือภาพของออมมี่ก่อนที่จะไปงานศพนะคะ คือนางเจอดวงวิญญาณของใครไม่รู้ กำลังทำหน้ายิ้มเหมือนถ่ายรูปกับออมมี่ ตอนนี้คือออมมี่ยังไม่เสียชีวิต แต่พองานศพเสร็จแล้วก็กลับบ้านมาออมมี่หายใจไม่ออกและและเสียชีวิตไปในที่สุดค่ะ ส่วนภาพนี้ขนลุกมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม คือจะมีเหมือนหน้าคนกำลังลอยอยู่บนท้องฟ้า นี่คือภาพของพี่สาวของไอโกะนะคะ ซึ่งทางเราก็ขอไม่เปิดมากเกินไปนะคะ เพราะถ้าเป็นคนที่หัวใจเป็นโรคประสาทอาจจะขนลุกก็ได้ค่ะ ดิฉันขอรายงานแค่นี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ
Audio Jungle.